วันนี้ปายจะมาอธิบายในเรื่องของปีชงในปีหน้านะคะ ว่าปีไหนชงทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วควรที่จะแก้ไขอย่างไรนะคะ ปีแรกเลยค่ะก็คือปีจอนะคะ ปีจอเนี่ยเป็นศัตรูนะคะของมังกรนะคะ ปีหน้าเนี่ยคือปีมังกรไฟนะคะ ปีจอเนี่ยโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าปีมังกรเนี่ยจะมีความแรงมากกว่านะคะ คนที่เกิดปีจอนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงคนที่เกิดปีมะโรง ส่วนใหญ่เนี่ยคนมะโรงจะทำให้คนที่เกิดปีจอเนี่ยเสียใจนะคะ ปัญหาเรื่องสุขภาพก็ต้องมาอยู่แล้วนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเราไม่ต้องกลัวนะคะ ทำวิธีที่ปายบอกนะคะ เราอาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ ปีจอนะคะ ควรทำพิธีปีชงนะคะ ก็คือการเขียนกระดาษสีแดงนะคะ ไปทำที่วัดที่มีไทสุเยียนะคะ ก็คือเป็นเทพประจำนักษัตรทั้งหมด สิบสอง นักษัตรนะคะ แล้วก็บางวัดนะคะ ถ้าใครได้เดินทางไปประเทศจีนหรือไปที่ฮ่องกงนะคะ ปีนักษัตรเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าคุณเกิดปีพศหนึ่งเก้าอะไรนะคะ ก็ให้เขียนหรือว่าไปไหว้ตรงหนึ่งเก้า ของคุณนะคะ ปีคศนั้นๆนะคะ แล้วก็ มีการเผากระดาษแดงนะคะ ที่เขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วต้องใส่ด้ายแดงที่ทำพิธีแล้วตลอดทั้งปี เสร็จแล้วนะคะ ก็ส่งกลับมาเผาก็ได้นะคะ ลองติดต่อที่วัดที่มีเชื้อสายจีน หรือวัดที่เป็นสายจีนเป็นหลักนะคะ หรือว่าถ้าไม่มีก็ติดต่อฝั่งปลายมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะช่วยทำให้ เพราะว่ามันค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะ ปายเคยเจอหลายๆคนที่ชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีทั้งเรื่องของอุบัติเหตุ แล้วก็ใครที่โดนชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตรงกับเบญจเพสนะคะ อุบัติเหตุหรือการป่วยเนี่ยค่อนข้างรุนแรงถึงขนาดว่าอาจจะเสียชีวิตได้เลยนะคะ แต่เราอย่าไปกลัวค่ะ ทำแบบที่ปายบอกนะคะ แล้วก็ไหว้พระพุทธชินราชนะคะ ไหว้บ่อยๆค่ะ หรือว่าไปกราบท่านนะคะ ไปสวดมนต์คาถาของท่านนะคะ แล้วก็ขอพรให้รอดพ้นปลอดภัยนะคะ สำหรับคนปีจอจ้ะ